ปีเกิดทีนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวฟังจากหัวหน้าผู้นำทีมงานนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณ ของขวัญรางวัลน้ำใจที่มอบกับน้องวิวสุธิตานะครับ เอาไม้ลูกเอาไม้ ศิลปินเดินเรื่อยๆนะครับ เดินเรื่อยๆ ร้านค้าทุกร้านนะครับ ทำบุญก็ขอให้ขายดิบขายดี
จะเป็นคนดีของเธอให้ได้ จะทำให้เธอรู้ใจ เมื่อใดที่ได้ มองตา จะทำให้รู้ ว่าฉันรักเธอเท่าฟ้า จะทำให้เธอเห็นค่า แม้ว่า มันยังห่างไกล จะคอยดู